สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปิยปนัดดาชูเชยชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับหนึ่งเลขที่ยี่สิบสี่ค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน ให้นักเรียน อ่านคำ
ระวังแมวระวังแมว
ที่เป็น แม่กดในชีวิต
เริ่ม เอาเริ่มเริ่มเริ่ม
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาอ่าน มาตรากฎ หรือแม่กฎ คือคำที่มีดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอพุเท่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ ตัวอย่างคำ บาท กิจ พืช พิซซ่า กฎ ปรากฏ อูฐ คุด อ่านไม่ออก
อัฒจันทร์เดี๋ยวสะกดดูสิ
อัฒจันทร์ เขต รถ บท พุทธ อวกาศ เศษ
ยากนะตัวสอง
รถ โอ๊ยขำ
ตัวสองอันยาก
คำยากเดี๋ยวเอาเข้าไป
สะดุด จุดหมาย ชายหาด ตลาดนัด สวัสดี ชีวิต ปิดเปิด เกิดเหตุ เทศนา อาทิตย์ จิตใจ ใกล้ชิด วิทยุ สุจริต กิจวัตร ระมัดระวัง รังเกียจ เขียดปาด ปัดกวาด พลาดพลั้ง จังหวัด พลัดถิ่น พลัดถิ่น บิณฑบาต ขาด
ครับ
ขาดแคลน
แคลนคาแลน
ขาดแคลนแหวนเพชร เกล็ดปลา ปรากฏ กฎหมาย วิทยาศาสตร์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปดีกว่า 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 เออติดค่ะ
น้องไม่อ่าน
ขาไม่ติด
เมื่อฟ้าพูดกับคำบอกสิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อ
ไม่เลย
ขี้โมโห